ดื่ม เอส อาร์ ควบคู่กับการใส่ใจตัวเอง ก็คุมเบาหวานอย่างมีหวัง เริ่มเลย
ดูแลคุณทุกโมเมนต์
และรอบนี้พี่กันบอกว่าถ้าอยากจะยก อยากจะยกน่ะมาเลยแต่เชื่อ และรอบนี้พี่กันบอกว่าถ้าอยากจะยกน่ะมาเลย
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวขวา
วาเลนไทน์แม้ว่าจะจบลงไปแล้วเนี่ยตรุษจีนแล้วนะคุณผู้ชม แต่เขาก็ยังอยากจะส่งของขวัญวันวาเลนไทน์ไม่เลิกเลย
ជូនសង្សារទាហានប្រពន្ធទាហានណាមួយថ្ងៃដប់បួនកុម្ភៈនឹងទាទាបការទាកាដូហើយមាននៅព្រៃទេឥឡូវចង់បានកាដូអត់មានអីទេឆ្នាំនេះទាកាដូឲ្យកែទាកាដូវិញយកអត់កាដូផ្ញើជូនសង្សារទាហានប្រពន្ធទាហានដែលកែទាកាដូថ្ងៃដប់បួនកុម្ភៈ។
เลี้ยวขวาไปยังถนนสุวินทวงศ์แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่เป็นอาที่บ้าน ครอบครัวของทหารไทยเลยนะเนี่ย บอกว่าชอบขโมยของทหาร
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนสุวินทวงศ์
เหรอ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์
ได้ส่งไปให้ ด้วย ปากดีนักนะ เพราะว่าเขาให้มารบไม่ได้ให้เข้ามาเพื่อที่จะมาจ้องทำร้ายครอบครัวของใคร
อืม
ตัวเองมาในพื้นที่ของตัวเองก็ทำหน้าที่ไปไม่เห็นจำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้อง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์
ที่จะ
แล้วใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนสุวินทวงศ์
ทาง ใจกันเลยใช่ไหม ยุคนี้สมัยนี้เอาจริงๆมันไม่ควรจะมีและด้วยซ้ำนะเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของการลุกล้ำอะไร
ใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนถนนสุวินทวงศ์
แต่ทำไม แบบนี้โปรแกรมสมองมาใหม่ว่าตัวเองโดนแย่งแผ่นดินไปก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้อง
ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีกหนึ่งกิโลเมตร
นี่คือแผ่นดินของประเทศไทยทหารไทยเราก็ปกปักรักษาเอาไว้ไม่ให้ใครเข้ามารุกรานนะคะแต่ว่ามันก็จะมีแค่คนบางประเภทเท่านั้นที่พยายามจะข่มขวัญกันด้วยการใช้ถ้อยคำแล้วก็ยกอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมาบอกว่าอยากได้ของขวัญก็เดี๋ยวจะมอบแล้วก็ส่งไปให้
อืม
ขอบคุณสี่ท่านนะครับ
กี่โมงอะ นัดเวลากันมาเลยสิ
อืม
ถ้าอยากจะส่งจริงๆไม่ใช่มาทำเป็นพูดทำเป็นปากดีอยู่แบบนี้นะคะ
ครับ อืม
เกินเบอร์วาเลนไทน์ก็ต้องยกให้ฐานนี้เลยค่ะคุณผู้ชมทหารจากค่ายเขาพระวิหารแวะบ้านแป๊บล้างจานให้เมียก่อนเดี๋ยวมาใหม่ ลงมาขนน้ำขึ้นไปค่ะเอาถังกลับลงมาล้างทำความสะอาดกันนี่
ปราสาท
ล้างทำความสะอาดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตัวเองก็ต้องกินต้องใช้
ติกน้ำ
ถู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 เอาไม้แยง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 เข้าไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมใส่น้ำ
ไปด้านบนกันเพียบเลยนะครับว่า ไหมครับ
ขอบคุณเก้าท่านนะครับ
จะแบกขึ้นไป
อืม
นายที่ทำงานอยู่ตรงนี้ก็เห็นว่าขยันขันแข็งกันดีแหละเพราะว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมายังไงก็ต้องทำส่วนบางนายไหนๆก็ลงมาแล้วว่าลงมาจากฐานแล้วขอกลับบ้านหน่อยค่ะแล้วพี่คนที่เขามาลงไว้คุณพี่ครัวเถื่อนบอกว่าทหารนายนี้กลับมาถึงบ้านแทนที่จะได้เจอเมียรักมาจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋าเจอจานอย่างเดียวทั้งจานนะกระทะเต็มไปหมดเลย
อืม
อ่ะแทนที่จะได้จูจีกับเมียก็ต้องไปล้างจานตามเมียสั่งด้วย
อ่า
แอบบ่นในใจว่าลุงนี้อยู่ก่อนนะ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เออไม่กลับบ้านมาล้างจานให้เมียแบบนี้ดีกว่า
เออ ครับ
หวานเกินเบอร์วาเลนไทน์จริง
เมียเขาเป็นท่านผู้บัญชาการอะไรไหม
อ่ะ
ทำไมสั่ง
ในบ้านใครใหญ่สุด
อ๋อท่านผบ
เออแล้วบ้านพี่ต้นมีผบกี่
เออ
มีองค์เดียวเรียบร้อยสั่งการเด็ดขาด
คนกี่นาย คนเดียวนายเดียว เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน
ผมเข้าใจคุณ
อา เมียสั่งก็ต้องทำไง
เมียสั่งก็ต้องทำแต่ว่าตัวเขาเนี่ยหนีงานจากที่ฐานไง
เออ
เออ
กลับมาบ้านกะว่าจะสบายเมียก็คงจะเสิร์ฟ
อ่า
บอกรักวาเลนไทน์
เรียบร้อย เนี่ยชีเสิร์ฟเลยชีเสิร์ฟชีใช้เลย
ครับ อืมอ่ะก็ช่วยกันทำมาหากินไปเพราะว่าช่วงที่ผัวเป็นทหารเนี่ยเมียก็ต้องดูแลที่บ้านทั้งหมดเลยไง
โอ้
อ่ะยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านอกเหนือจากการเร่งลงมาขนน้ำขึ้นไปเสริมบริเวณฐานทหารที่เขาพระวิหารแล้วเนี่ยจุดอื่นๆยังมีการเร่งขุดดินกันต่อเนื่องรอบนี้ตั้งใจจะสร้างบังเกอร์แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างใหญ่โตขนาดไหนเพราะว่าขุดกันไม่หยุดเลยครับ
ขอขอบคุณสิบเอ็ดท่านนะครับขอบคุณครับ
นี่เป็นภาพที่ทหารเขมรนะครับช่วยกันเร่งขุดดินใส่กระสอบปุ๋ยเพื่อจะสร้างบังเกอร์ดูแล้วไม่ธรรมดา
ใหญ่อยู่นะ
เพราะว่าขุดลึกระดับที่ว่าคนลงไปอยู่ได้ทั้งตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีการเสริมกระสอบดินสูงขึ้นมาด้วยนะครับเป็นฐานตามแนวชายแดนที่เขาขุดแบบนี้ต่อเนื่องผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดตลอดแนวชายแดนน่าจะพรุนเป็นโพรงตัวตุนหมดแล้วนะเออพื้นที่แนวชายแดนของเขาเนี่ยดูจากขนาดแล้วบังเกอร์จุดนี้ใหญ่พอสมควรนี่ยังไม่ได้เสริมไอ้ตัวเสาปูนที่ขนมาวางเอาไว้ด้วยนะครับก็เห็นแล้วล่ะว่าน่าจะสามารถเข้าไปหลบได้เนี่ยระดับเป็นทั้งหมู่เลยไหมเป็นสิบสิบนาย
ก็ได้อยู่นะ
สามารถลงไปหลบได้เลยจุดนี้ขณะที่ล็อตใหม่ที่กำลังฝึกมานะครับกำลังพลเนี่ยส่งเดินทางมาถึงชายแดนเรียบร้อยประเดิมงานแรกก็ต้องเป็นพลทหารชั้นแรงงานกันก่อนครับ โอ้ยมาถึงปุ๊บนี่เริ่มจากดินแล้งๆแข็งๆเลยนะแต่ด้วยความที่ว่าฝึกเป็นพลชนชั้นแรงงานมาก่อนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงปุ๊บก็งานแรกก็คือการขุดนี่แหละครับง้างไอตัวจอบขุดเนี่ยระวังด้วยนะระวังด้วยนะคนถ่ายก็ดูด้วยมันมีบางจังหวะเนี่ยตอนง้างจอบมาเกือบจะฟาดหน้าคนถ่ายเขาให้เอาคราวนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นคำสั่งเร่งด่วนให้พลทหารที่รับการฝึกใหม่ออกจากค่ายมาถึงชายแดน
อีกสามร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนสุวินทวงศ์
ขอบคุณสิบเก้าท่านนะครับ
ปุ๊บงานแรกยังไม่ต้องไปรบกับใครยังไม่ต้องไปลาดตระเวนที่ไหนเพราะว่าไองานลาดตระเวนเนี่ยเฉพาะหน่วยที่ส่งมาก่อนหน้านี้น่าจะแย่งกันทำนะระดับที่เดินและยังชนกันยังเจอกัน
เออเยอะ
เจอแต่พรรคพวกเดียวกันเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ต้องรบกับใครลาดตระเวนก็ไม่ใช่งานใหญ่ต้องมาขุดเป็นงานหนักเนี่ยนะครับที่ส่งสัญญาณข้ามฝั่งเมื่อวาน
ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีกสองกิโลเมตร
งานนี้เขมรเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆพร้อมจะปักหลักสู้ตายแล้วก็สร้างบังเกอร์กะว่าจะอยู่กันยาวๆรบกันยาวๆตลอดแนวชายแดนครับ
นี่ทหารเหรอทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
อ้าวงานใช้แรงงาน
อ๋อ
เออไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องแบบก็ได้
ดีแหละ อ๋อ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เกณฑ์จนล้นจนเยอะไปหมดแล้วอะ
ครับ
และหลุมบังเกอร์อะไรก็เยอะไปหมดแล้วเช่นเดียวกันแต่เขมรเขาเล่นบทหลายหน้าเล่นบทหลายหน้าคือด่าแล้วก็มีมีทั้งด่าทั้งดึงดราม่ารอบล่าสุดนี้เป็นก๊วนสาวเขมรซึ่งไม่ใช่ก๊วนกับที่ที่ตู้คอนเทนเนอร์นะ
อืม
ค่ะ
นี่ก๊วนสาวเขมรขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เห็นธงชาติไทยบนเนินปรากฏว่าเขาบอกว่านั่นของเขา
ฮะ
และเรามายึดไปเลยโชว์ดราม่าอาลัยอาวรณ์โชว์ไปโชว์มาเห็นธงไทยและชูนิ้วกลาง
อื้อฮือ
ใส่ให้ฮะ
สามท่านกับสองไลค์นะครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นงานแรกวันนี้นะครับ ไปรับแอร์ตัวเล็กๆหนึ่งตัวครับตรงบางนา
ไอ้อยู่ไกลๆอ่ะ นั่นคือเนินที่เรายึดคืนได้คือคุณมาเอาไป
ค่ะ
เรามายึดคืนเพื่อสถาปนาเพราะนี่คืออธิปไตยของไทยแต่สาวเขมรรับไม่ได้เกิดทันไหมมา
อืม
อีกหกร้อยเมตร
ศึกษาไหม
กลับรถ
ศึกษาได้ศึกษาทันเข้าใจแต่อยากจะเลือกใช้จิตวิทยาแบบนี้อยากจะเลือกเชื่อแบบนี้ว่านี่ของเขมรและไทยมายึดไปดังนั้นพอเขาเห็นธงชาติไทยแสดงความอาลัยอาวรณ์จากนั้นหลอนเลยฮะ
ค่ะ
อืม
ชูนิ้วกลางเพื่อเป็นการด่าธงชาติไทย
เดี๋ยวนะอันนี้ตั้งกล้องกันเองเหรอ
ตั้งไว้เอง
โอ้ยเก่งอ่ะคือเขาต้องเซ็ตกล้องเสร็จแล้วเขาก็ต้องไป
ใช่ อ๋อแน่นอน
กลับรถ
ย้อนมอเตอร์ไซค์มาใหม่
บิดมาใหม่บิดมาใหม่
โอ้เพื่อให้มันได้องศานี้
ให้เห็นทั้งธงทั้งคนทั้งกล้วย
โอ้โห เลยอีกนิดนึงนี่ไม่ได้ภาพแล้วนะ
ไม่ได้แล้วฮะเข้าใจว่าจะมีคนยืนถ่าย
เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบมากันสามคน
ให้ด้วยซ้ำไป สามสาวช่วงนี้สาวๆของทางเขมรเนี่ยเขาเล่นใหญ่มากนะเล่นใหญ่เล่นโตตั้งแต่โชว์เล็บโชว์ปืนโชว์กล้วยที่น่าธรรมดานี่ก็
ค่ะ อืมอืม
ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีกสองกิโลเมตร
มาสาวรอบใหม่เป็นแกะใหม่ครับยังไม่พอ ไอ้สิ่งที่บอกเขมรเนี่ยเขามีหลายหน้ามีทั้งดราม่ามีทั้งด่าไทยรอบนี้ดราม่าอีกแล้วเขมรมองช่องอานม้าของไทย
ค่ะ
อืม
เราสถาปนาคืนมาได้มองช่องอานม้าของไทยแล้วด่าว่าเราขโมยไปบรรยากาศอีกที
ครับ
ขอบคุณคุณมาลีนะครับขอให้กำลังใจกันด้วยครับมาลี Channel เนาะ สักประมาณสามทุ่มสามกว่าๆพบกับคุณมาลีได้ครับ
Google Map ไม่หลอกใคร
อ๋อ
ลองพิมพ์ดูช่องอานม้า
ค่ะ
น้ำยืนอุบลราชธานีที่นี่ประเทศไทย
ครับ
ขอบคุณหนึ่งท่านนะครับขอโทษทีครับก่อนหน้านี้ตกเวทีครับ เดี๋ยวจะไป งานต่อที่บางนานะครับ ขอบคุณหนึ่งท่านกับสี่ไลค์นะครับขอบคุณครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยหมู่บ้านบัวขาวยี่สิบเจ็ด
ไม่ได้อ่านว่า ใครเข้ามาเนาะ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านบัวขาว
ไม่เห็นครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ขอบคุณสองท่านนะครับสองท่านกับสี่ไลน์นะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านบัวขาว เดินทางต่อไปบนซอยหมู่บ้านบัวขาวอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ขอบคุณแปดท่านกับสี่ไลน์นะครับ
นะครับเราก็กินข้าวเราก็อยู่ในฝั่งของเรา
เออ อารมณ์ดีเหมือนกันนะ
กลัวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพนะว่าการนั่งปาร์ตี้หมูกระทะบนตู้คอนเทนเนอร์เป็นยังไงให้
ค่ะ
เอ ไอ ทำให้ดู
โอ้
เออ เอ ไอ ก็จัดมามีพี่กันนั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็เพลงประกอบเป็นเพลงสมโตยส้มโต้ยของวงอี
โอ้
เออ
โน
ถ้าอย่างนั้นเราต้องมีอีกหนึ่งเมนู
เออ
ส้มตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะ
ให้มันเหมาะกับเพลง
ไปป๊อกป๊อกกันบนตู้คอนเทนเนอร์ได้ไหมเออพี่กันก็บอกว่าไหนๆคนเขมรนี่ก็ชอบมา dance โชว์กันหน้าตู้คอนเทนเนอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ดีเลยตั้งวงหมูกระทะพักผ่อนกันพร้อมกับมีการแสดงจากบรรดาอินฟลูเขมรที่ขยันมาถ่ายคอนเทนต์กันตรงตู้คอนเทนเนอร์ที่ธมอดาด้วยครับ
กลัวเขาบ้างไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์ขู่รถเข็นเข็นใสออกมาแล้วนะ
ต้องกลัวไหม
ไม่มีกลัวอะไรเลยแถมทำ เอ ไอ ปะหน้าตามกับไปหากเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยคือพี่การบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์อยู่ในบ้านเราประเทศไทยรู้ว่าเราเคยอยู่ตรงไหนตู้คอนเทนเนอร์ก็วางไว้แนวเดียวกันไม่ล้ำเขตล้ำแดนใดๆเพราะอะไรต่างคนต่างอยู่แต่คำว่าต่างคนต่างอยู่มีผู้ไม่สบายใจ
อืม
ค่ะ
และไม่ถูกใจคำว่าต่างคนต่างอยู่ของพี่กันจอมพลังหนุ่มอินฟลูใหม่พยายามจะสร้างตัวเองเป็นดาวดวงใหม่ออกมาด่าพี่กันจอมพลังต่างคนต่างอยู่พ่องงอันนี้เป็นแปลเป็นไทยนะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วประเด็นต่างคนต่างอยู่ได้ไงมึงมาวางในพื้นที่บ้านเราบ้านเราคือบ้านของเขาแล้วจะมาบอกต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ฟังพ่อหนุ่มคนนี้
เอาจริงๆอ่ะเหมือนกูเหรอ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
คิดยังไง ถามตรงมึงเหอะมึงจะคิดยังไง ฮะ โอ้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
เห็นแล้วเฮ้ย กูหลับไม่ได้ว่ะ เอาจริงๆนะ พื้นดินมึงเลย แต่เราก็ต่างคนต่างอยู่อะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามคำแหง
แต่มึงมาวาง แบบว่า ต่างคนต่างอยู่มึงคิดว่าผมโง่เหรอวะฮะ
ก็เกือบ
เออ
อืม
คือกูโง่เหรอคือมีการพูดคำนี้บ่อย
เออ ครับ
ว่าตั้งไว้ต่างคนต่างอยู่แต่นี่ไม่พอใจเขาว่าต่างคนต่างอยู่มองอย่างนี้ได้ไงเพราะนี่คือบ้านเขาบ้านเขาคือกัมพูชาจะมาวางรั้วจะมาวางตู้คอนเทนเนอร์แล้วมาอ้างคำต่างคนต่างอยู่ไอ้นี่ก็ด่า
ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
นี่ตัดออกไปหมดเลยฮะ
เออ
คือถ้าออกอากาศเนี่ยยิ่งกว่านี้คือถ้าเป็นดิบๆจะยิ่งกว่านี้
ด่ายาวๆ
ออกออกอากาศเลยได้แค่นี้
เออ
เท่านั้นเองนะครับแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดาจำสาวสาวสาวสามสาวที่เล็บยาวๆอ่ะเล็บ
อืม
อ๋อ
สวยๆที่มันเต้นดิ้งดังดิ้งดังอ่ะ
โชว์นิ้วกลาง
เออกลายเป็นว่าเนี่ยโฆษกรัฐมอย
อ๋อ
อ๋อ
บักบอยไม่ถูกใจสิ่งนี้
ค่ะ เอาไปตำหนิ
เออ
ไม่เอ้ยไม่ชอบว่ะ
เหรอ โอ้
บักบอยไม่ชอบ
ออกมาปราม
ค่ะ
ออกมาบ่นสามสาวนี้บอกมาเต้นแบบนี้คือดีใจใช่ไหม
อืม
ลูกใครว่าอยากฟาดให้สักทีนี่คือท่าทีจากบักบอย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามคำแหง
វាទៅជាគេមកដាក់ទូកុងតឺន័រយកដីហើយទៅរាប់ថា
ขับต่อไปบนถนนรามคำแหงอีกแปดร้อยเมตร
ហើយក៏ម៉ែម៉ែតែខ្វះកន្លែងរស់ខ្វះកន្លែងសប្បាយអីហើយសប្បាយចិត្តនឹងគេយកដីឬក៏យ៉ាងណាអូយអាចហើយអាចបើតពាំងមកសុទ្ធតែម៉ាម៉ាហ្នឹងងាប់ហើយហើយមិនបានកើតអស្អីនេះទៅទៅទៅរំ TikTok អាអាកន្លែងទូកុងតឺន័រដែលគេព័ទ្ធយកដីអូអត់ដឹងនិយាយមិន
ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาปกติจะหลับหูหลับตาอะไรที่เขมรด่าไทยดีหมด
ค่ะ
อวย
เอออวยหมดแต่รอบเฮ้ยมาคดีพลิกอ่ะ
เออ อืม
รอบนี้บักบอยไม่ถูกใจสิ่งนี้สามสาวที่มาเต้นหน้าตู้แถวธรรมดาบักบอยบอกว่าเต้นดีใจเหรอไงเขามายึดประเทศเราไปอ่ะคือบอยคิดแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ
เออ
กูกลับแบบนั้นก็เลยบอกว่านี่ลูกใครอยากจะบอกพ่อแม่จัดการให้สักทีนี่คือท่าทีล่าสุดจากบักบอยแล้วไม่ได้พูดให้คนไทยฟังเลยนะพูดให้เขมรฟังกันเองเพราะพูด
อืม อ๋อเขาพูดเป็นเขมร
เป็นภาษาเขมรล้านเปอร์เซ็นต์
เออ มาปรามหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ได้เจริญหูเจริญตาเลย
อ่า
อื
ชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ยังโชคดีนะว่าอย่างน้อยๆมีคนเตือนสติกัน
ครับ
เออ ถ้าเกิดว่ามัวแต่แบบสนับสนุนกันทำไปเลยดิเออมาเลย มันก็จะวุ่นวายกันไม่จบนะคะ อย่างน้อยๆมีคนดึงสติก็เชื่อเขาหน่อยละกันในฐานะที่ลุงบอย
อืม
เอ๊ะเด็กผู้หญิงก็ต้องเรียกบอยว่าลุงนะ
อีกสามร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนรามคำแหง
ได้อยู่นะในฐานะที่ลุงบอยเนี่ยเขา เขาเป็นตัวแทนพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยมากมายดีแล้ว เชื่อลุงเขาเถอะอย่าไปยืนเต้นหน้าตู้อะไรแบบนั้นเลย ไม่ได้ทำให้มันดีอะไรขึ้นมาเลยนะคะ
ขับต่อไปบนถนนรามคำแหงอีก สาม กิโลเมตร
อร่อยกับไก่ทอดแมควันนี้มีสิทธิ์ลุ้นทองเป็นล้านกับแมคโดนัลด์ Lucky Gold ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ที่แมคโดนัลด์
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงินสมัครง่าย อนุมัติไววงเงินสูงสุดไม่เกินสามแสนบาท พื้นที่ของธรรมดาจังหวัดตราดนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำแม่งทำแม่งนะ รั้วลวดหนามอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ก็เลยเกิดโมเดลคล้ายๆกับบ้านหนองจานหนองยาแก้วว่าถ้ามันจะหึ่มห้ำขนาดนั้น เอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางเลยจะได้จบ ซึ่งปรากฏว่าในพื้นที่ของบ้านหนองจานหนองยาแก้วเงียบไปเลยนะ ตอนนี้เงียบไม่มีใครเข้ามาลุกลานมาวุ่นวายอะไรกับรั้วตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเลยแต่ว่าในพื้นที่ของธมอดาค่ะ
ครับ
ดูเหมือนว่าหลังจากที่วางรั้วเนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆคุณผู้ชม เพราะมันมีการปลุกระดมไม่ว่าจะเป็นอินฟลูจีนเทาหรือแม้กระทั่งคนพระก็ยังมาเลย แล้วก็มีอินฟลูคนอื่นๆด้วย พยายามจะมาที่ตู้นี้แล้วก็พูดถึงรั้วตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะคะ แล้วก็มีข่าวลือออกมาหนาหูเลยก่อนหน้า ว่าฮุนเซนให้เวลา สาม วันนะรื้อตู้ออกไป ไม่อย่างนั้นจะให้ บี เอช คิว มาจัดการ แต่ยังถามกันอยู่เลยว่า บี เอช คิว ยกไงไหวอะมากันเท่าไหร่ร้อยคนยกไหวเหรอ เขาก็เลยน่าจะมีการปรับรูปแบบมาใหม่ เพราะว่าตอนแรกที่พูดออกไปอาจจะยังไม่ได้ฟังบทจากทางพวกเรานะคะ ล่าสุดเอารถคันที่คาดว่าน่าจะยกในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์มาได้ เอามาขับโชว์
ขอบคุณเจ็ดท่านนะครับ เอออ่านไม่เห็นนะครับเป็นอะไรนะฮะ E S A N เด Channel อ๋อขอบคุณครับขอบคุณคุณเดนะครับ D E E เด Channel ฮะฝากให้กำลังใจคุณเดด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับคุณเด
รถเครนมาแล้ว
มาจริงด้วยนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะเครนบ้านเขาทำไมเขียนเนี่ย
อะไรฮะ
เครนเหรอ
เออ
เหมือนโคลนเลย
อ๋อ
เออรถเครนเขมรได้แต่มองที่ธรรมดาค่ะกล้าหรือเปล่าคำถามคือกล้าหรือเปล่าเพราะว่าการที่เขาเอารถเครนมาแล้วก็เอามาขับโชว์มาขี่โชว์กันแบบนี้
ครับ อืม
คงอยากจะยกตู้คอนเทนเนอร์ของไทยใจจะขาดแล้วเอ้ยแต่มันทำไม่ได้ไงคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะคนขับเครนของชาวเขมรเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ในขณะที่ดูลาดเลาว่าคงจะมานั่งนับก่อนนะพี่บอลพี่ต้น
อืม อ่า
มันมีกี่ตู้นะ
จำนวนใช่ไหมอ๋อ
เออ
ใช้
เรียกไปเนี่ย
กี่คันใช้กี่วันกว่าจะเสร็จ
ใช่ หรือว่าเขาเนี่ยมา survey ก่อนค่ะมาดูสถานที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะต้องยกเนี่ยไอ้รถเล็กๆของเขาที่เอามามันจะสามารถยกได้หรือไม่นะคะ
อืม
โดยผู้ที่สั่งการใหญ่ก็น่าจะเป็นฮุนเซนกับเฮียงบุญหิอะไรนะฮิง
เฮงบุญเฮียง
ฮิงฮิงหรือเฮียงฮิงออกเสียงไม่ถูกเลย
ยิงบุญเฮียง เออ
เออนั่นแหละบุญเฮียงบุญเฮียงนั่นแหละคุณผู้ชม
บี เอช คิว อะไรใช่ไหม
ผู้นำกองทัพกัมพูชาที่ลั่นวาจาเอาไว้นะคะว่าจะให้ บี เอช คิว ลงพื้นที่แล้วก็เอารถเครนมาด้วยหวังขู่ว่าจะยกตู้คอนเทนเนอร์ออกไปคลิปนี้เพจคณะขอบตาดังพลังเงียบแห่งรัตติกาลเอามาโพสต์ไว้นะคะพี่กันก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม ครับ เออ
กันจอมพลังได้เห็นคลิปนี้เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆได้แค่มอง
อื
เอ
ม
อ
ก็นี่แหละ
มอง จริง
ทำได้แค่นี้จริงๆนะเพราะถ้าแต่ยกแล้วอ่ะก็ขับรถมาแล้ว
ค่ะ
ก็ยกดิ
ก็ยกเลยเออรอ
อ่า
อะไรอยู่นะครับก็ไม่แปลกที่พี่กันจะไปเม้นแค่ว่าได้แค่มองจริงๆแล้วรอบนี้พี่กันบอกว่าถ้าอยากจะยกน่ะมาเลยแต่เชื่อเหลือเกินว่าไม่กล้าไม่มีวันกล้าแล้วถ้าวันไหนกล้าพี่กันก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะเกิดใหม่ก็เปิดมาได้เลยครับ
ผมว่ามันไม่กล้าหรอก ไม่กล้าแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยเพราะว่า ทุกตู้นะครับเราล็อกติดกันหมด การยกตู้เนี่ยไอ้เครนเนี่ยยกไปใบหนึ่งเนี่ยมันยังพอว่าแต่ถ้ามันจะยกทีเนี่ยพร้อมกันห้าสิบตู้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันก็ยกไปทั้งแถวมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างที่สองเนี่ย รถเครนขับมาดูอ่ะก็อาจจะดูลาดราวเป็นไปได้ แต่เขาคงเห็นแล้วล่ะ บนตู้เนี่ย มีบังเกอร์อยู่ด้านบนตู้แล้วก็มีปืนกล เอ็ม หกสิบ อยู่นะครับถ้าอยากเกิดใหม่ก็เปิดมาผมบอกคำนี้เลยนะครับคือ เอ็ม หกสิบ เนี่ยลูกดกอยู่แล้วนะครับก็ลูกดกอยู่แล้ว
โอ้โหถ้าอยากเกิดใหม่ก็เปิดมาได้เลย
อยากเปิดก็เปิดมา
เออก็ทำได้แค่มองตามที่มีการเม้นไว้นั่นแหละเพราะว่าด้านบนของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่ทหารยืนงงๆอยู่เท่านั้น
ว่า
แต่มีบังเกอร์แล้วก็มีปืนกล เอ็ม หกสิบ ประจำการอยู่ด้วยและมีการบอกว่าอะไรลูกดกมาก
อืม โอ้โห
ที่เขมรโชว์โชว์อยู่เนี่ย
ร้อยนัดทีเดียวอ่ะ
เราไม่โชว์ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเออแต่ว่าของแบบนี้คนที่มีเขาไม่ค่อยอวดกันหรอกนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอบนี้พี่กันบอกมั่นใจเขมรเนี่ยขับรถมาดูลาดเราก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าด้านบนตู้คอนเทนเนอร์มีอะไรประจำการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าอยากเกิดใหม่ก็เปิดมาได้เลยนะครับนอกจากนี้พี่กันยังบอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่ธมอดาไปเดินฟัง
อ่า
ครับประธานโทษทีครับตกเวทีซะนานเลยนะครับ สู้แดดไม่ไหวเนาะก็ขออนุญาตลงเลยนะครับขอบคุณครับ